พาคุณผู้ชมมาชมดอกของว่านรางจืดค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เช้าวันเสาร์สีม่วงเนี่ยค่ะ สีม่วงอ่อนๆ สวยงามตามากๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เขาก็ออกดอกปีละครั้งนั่นแหละค่ะ ปีละครั้งเนี่ยค่ะ นี่ให้ชมดอกใกล้ๆเลยค่ะ ดอกใกล้ๆไม่น่าเชื่อว่าสรรพคุณทาง ทางยาทางใบทางสมุนไพรเนี่ยค่ะ สรรพคุณมากมายค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าดอกจะสวยงามขนาดนี้ค่ะ หลายๆคนทักว่าดอกกล้วยไม้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ก็คือเขาเป็นพันไม้เลื้อยเนาะ อาภรณ์ก็เลยเอามา เนี่ยค่ะ ผูกติดไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใบของเขาค่ะ ก้านใบของ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะคล้ายๆใบยะนางค่ะ แต่ว่าใบเขาจะอิ่มน้ำกว่า เนี่ยค่ะ เป็นใบของใบว่านรางจืด ที่ว่าใช้ต้มดื่มเป็นน้ำชา ใช้ประมาณสี่ สี่ถึงห้าใบค่ะ ต้มแล้วก็ดื่ม ถอนสารพิษในร่างกาย แล้วก็ผู้ที่แพ้ยาแพ้อาหารอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบของเขา นี่เลยค่ะ สมุนไพรว่านรางจืดค่ะ สมุนไพรว่านรางจืด อ่า มาชมความงามของดอก ดอกว่านรางจืดค่ะ ทำความรู้จักกับใบ ใบว่านรางจืดแล้วเนาะ ต้นก็อยู่ อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เขาจะเป็น เป็น เป็นช่อ เป็น เป็น เป็นพวงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เวลาเขาบานออกดอกบานพร้อมๆกันเยอะๆก็จะสวยมาก อันนี้แค่ช่อละสาม สามดอกก็สวยแล้วค่ะ ที่เขาจะบานต่อไปก็มี มี มีดอกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนี่ แล้วก็ดอกนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ลูกของเขาอะค่ะ ที่แก่แล้วอะ เนี่ยค่ะ ก็คืออันเนี้ยเป็นดอกแล้วก็บานแล้วก็ร่วงโรยแล้วก็กลายเป็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นสีดำ สีดำๆ ทดลองเก็บตากแดดไว้ว่าจะทดลองอ่าเพาะชำดูซิว่าเขาจะ แตกหน่อออกมาไหม แตกต้นใหม่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ทดลองค่ะ แต่ว่าเก็บไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็วันต่อไปก็ดอกเนี้ยจะบานค่ะ เช้าๆสีเขาจะออกม่วงม่วงเข้ม พอตอนกลางวันเนี่ยสีจะออกม่วงอ่อนๆค่ะ ลักษณะกลีบคล้ายๆ กล้วยไม้ค่ะ คล้ายๆกล้วยไม้ค่ะ เพราะเพื่อนๆหลายท่านทักว่า อ่า ใช่กล้วยไม้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่นี่พรุ่งนี้จะได้ชมอีกดอกหนึ่งนี่ ดอกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พรุ่งนี้เช้าบานแน่นอนค่ะ ดอกเนี้ยค่ะ อันนี้บานแล้ว นี่บานแล้ว อันนี้ใบพลูนะคะ คุณผู้ชมใบพลู พอดี อ่า เถาเขานี่ เขาห้อยมาจากนี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ย้อนแสงเนาะ ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ลำต้นเขาจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อยู่ข้างรั้วเนี่ยค่ะ ลำต้นเนี่ยค่ะ เถาของเขาเนี่ยค่ะ ที่เขาห้อยลงมาแล้วก็ ก็เลยจับเขา แปะไว้กับค้างพลูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจับเขามามัดไว้ตรงเนี้ยค่ะ ไม่งั้นเขาก็จะไปห้อยอยู่ตรง เนี่ยค่ะ แถวๆเนี้ยค่ะ ต้นรากแล้วก็ใบมีประโยชน์ มีประโยชน์มากๆ แถมดอกก็ยังสวยสักขนาดนี้ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆ วันนี้ให้ชมกันอย่างจุใจเลยค่ะ สีออกม่วงเข้มๆ กลีบดอกคล้ายๆกล้วยไม้ค่ะ คล้ายๆกล้วยไม้ ปลูกง่ายค่ะคุณผู้ชม ปลูกง่ายมากค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู อ่า นี่นี่นี่ต้น ต้นของเขา เขาเป็นพันไม้เลื้อยเนาะ ต้นของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่กับต้นมะเฟืองเนี่ยค่ะ อยู่กับรั้วเนี่ยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยาก อยากจะทดลองปลูกก็ใช้ เนี่ยค่ะ ใช้มีดคมๆตัด ตัดตรงนี้ค่ะ ช่วงระหว่างข้อเนี่ยค่ะ ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ แล้วก็ไปชำได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ กิ่งขนาดนี้ค่ะ กำลังดีเลย ตัดคมๆ ตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก แล้วก็ใช้ช่วงนี้ค่ะ ไปเพาะชำได้เลยค่ะ ปักชำได้เลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะ เนี่ยเขาอยู่ตรงต้นมะเฟืองเนี่ยค่ะ มะเฟืองก็มีเนี่ยค่ะ มอนสเตล่ามาเกาะไว้ อ่ะ ไหนๆก็พาชมแล้วก็พาชมต้นมะเฟืองเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ รางจืดค่ะ รางจืดเขาก็จะอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม บ้างไม่มากก็น้อยก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ปึ๊บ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  อ้าว ให้ชมใบก่อน อาจจะมืดๆนิดนึงย้อนแสงย้อนแสง โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ